สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะพามาเปิดกล่องนะคะ รีวิวกระเป๋าสตางค์หลุยส์วิกตองนะคะ รุ่นใหม่ปี 2021 นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะทางหลุยส์เขาก็ได้ฝังไมโครชิปนะคะ ลงไปในตัวกระเป๋า เดี๋ยวไอจะพาไปดูนะคะว่ามันสแกนชิปได้จริงไหม แล้วก็มีรายละเอียดอะไร ขึ้นบ้างนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระเป๋านะก่อนนะคะ วันนี้ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงสวยเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะมีในส่วนของถุงกระดาษนะคะ กล่องนะคะ กล่องนอกนี่นะคะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะทีนี้ก็จะเป็นซองการ์ดนะคะ สามารถเขียนคำอวยพรได้ใครซื้อเป็นของขวัญนะคะ ครบมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นการ์ดเล็กต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในก็คือรุ่นนี้เป็นกล่องลิ้นชักนะคะ เปิดแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของถุงผ้าค่ะ แล้วก็ รุ่นนี้จะเป็น กระเป๋าสตางค์รุ่นเคมองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหางแดงนะคะ สีแดงนี่ขายดีแล้วก็บางทีก็หายากมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไอจะพาเข้าไปดูนะคะ ด้านในนะคะว่าเป็นยังไง ตัวนี้เขาก็จะเป็นซิปรอบนะคะ สำหรับด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องใหญ่ๆนะคะ 2 ช่องค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องนะคะ ที่แนบติดกับตัวกระเป๋าอีกทั้ง2ด้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีสำหรับใส่การ์ดนะคะ ด้านละ4ใบก็คือรวมกันก็จะใส่การ์ดได้8ใบ ช่องซิปตรงกลางนะคะ อะไร สวยงามค่ะตัวนี้ รับรองว่า สวยแล้วก็ มีความจุใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีในส่วนของสีแดง สีชมพูนมหรือสีชมพูเข้มนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัววิธีการสแกนกระเป๋านะคะ เดี๋ยวไอจะพาไป ดูวิธีการสแกนว่าสแกนยังไง แล้วมันขึ้นรายละเอียด detail อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา ทดลองนะคะ สแกนตัวกระเป๋าหลุยส์วิกตองรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาบอกว่า ฝังไมโครชิปเนี่ยค่ะ มันสแกนยังไงแล้วในส่วนของตัวสแกนนะคะ มันสามารถใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ วิธีสแกนนะคะ เราจะใช้ในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมตัวนี้นะคะ NFC2 นะคะวิธีใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เราเข้ามาที่ตัวหน้าโปรแกรมนะคะ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มีฟังก์ชันให้เราเลือกนะคะ กดเข้าไปที่ Read เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำโทรศัพท์ของเรานะคะ เข้าไปที่ สแกนหาที่ตัวกระเป๋านะคะ ทันทีที่เขาเจอชิปก็จะขึ้นเป็นรายละเอียด detail นะคะ แต่ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็จะยังไม่ได้ละเอียดมากเหมือนกับ detail นะคะ ที่อยู่กับที่ช็อปหลุยส์วิตตองนะคะ แต่ก็คือเป็นการขึ้นให้เรารู้นะคะ คิดว่าในส่วนของการเปลี่ยนชิปครั้งนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการปลอมตัวกระเป๋าอะค่ะ ได้ยากขึ้น สำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อกระเป๋าในรุ่นของปี 2020 ประมาณปลายปีแล้วก็ปีนี้นะคะ ส่วนมากกระเป๋าก็จะมีตัวชิปนะคะ ฝังอยู่ ถ้ายังไงก็ลองสแกนดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ